أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในการตัฟซีรอิบนุซะอิบนุกะซีรนะครับพี่น้องครับในตอนที่แล้วเนี่ยนะครับเราอยู่ในเรื่องอะไรของอายะที่บอกว่าอะไรวะลิลลาฮิลมัชริกวัลมักริบนะครับแปลเอาสรุปสั้นๆง่ายๆจำง่ายๆเข้าใจง่ายๆก็แปลว่าเป็นอายะที่บอกว่าอะไรจะหันหน้าไปทางไหน ก็ใช้ได้หมดในละหมาดอายะนี้ถูกประทานลงมาก่อน นะครับก่อนที่อะไรก่อนที่จะมีอีกอายะหนึ่งเนี่ยประทานลงมาที่บอกว่าอะไร กอดนารอตะกอลลูบะวะจฮิกะฟิสสมาฟะลานุวัลลียันนะกะกิบละตันตัรฎอฮา นะครับอัลลอฮ์บอกว่าอะไรอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเห็น แท้จริงเรานั้นได้เห็นตะกอลลูบะวะจฮิกะฟิสสมาว่าเจ้าหันไปมองท้องฟ้าอยู่ นะครับนะหันหน้าไปทางท้องฟ้า นะครับ ฟะลานุวัลลียันนะกะกิบละตันตัรฎอฮาและเรานั้นจะเปลี่ยนทิศ นะครับ ให้เจ้านั้นหันหน้าไปทางกิบลัต ในทิศทางที่อะไรตัรฎอฮาที่เจ้านั้นพอใจเพราะว่าอะไรนบีเนี่ยอยากจะละหมาดหันหน้ามาทางอะไรไบตุลลอฮ์ นะครับตัวเองนี่ก็อะไรอพยพถูกอพยพนะครับนะถูกพวกอะไรกุฟฟาร์มักกะขับไล่ออกมาจากมักกะ นะครับและนบีก็อะไรอยากที่จะอะไร ละหมาดโดยการหันหน้าไปไปหา ไบตุลลอฮ์หรือกะบะห์ในในมักกะ นะครับแต่อัลลอฮ์เนี่ย ประทานกุรอานอายะนู้นมาก่อนอายะที่เราเรียนกันอยู่เนี่ยนะครับก็คืออายะที่บอกว่าอะไรหันหน้าไปทางไหนก็ได้ก็เลยนบีก็เลยต้องหันหน้าไปทางไบตุลมักดิสนะครับตามรายงานก็คือสิบหกหรือสิบเจ็ดเดือนนะก็ปีกว่าๆนะครับที่นบีหันหน้าไปเวลานบีหันหน้าไปละหมาดทางนั้นแล้วนะครับพวกยะฮูด ที่เมืองมาดีนาเนี่ยตอนนบีอพยพมาแล้วก็ตอนละหมาดก็หันหน้าไปทางไบตุลมักดิส แล้วก็มีใครมีพวกอื่นอีกไหมล่ะก็มีพวกยะฮูดนี่แหละที่ที่เวลาพวกเขาจะอะไรจะทำการนะครับละหมาดของพวกเขาเนี่ยนะเขาก็จะหันหน้าไปทางไบตุลมักดิสเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น นะนะท่านอิบนุอับบาสรายงานว่าอะไรสิ่งแรกที่ถูกยกเลิกจากอัลกุรอานก็คือเรื่อง กิบลัต นะครับแล้วก็บอกว่าอะไรหลังจากที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้อพยพมาที่เมืองมะดีนะห์แล้วนะครับซึ่งที่เมืองมะดีนะห์ในเวลานั้นนะนะก็มีมียะฮูดอาศัยอยู่ นะครับวะกานะอะห์ลุฮัลยะฮูดชาวเมืองมะดีนะห์ส่วนหนึ่งก็เป็นอะไรเป็นพวกยะฮูด อามะรอฮุลลอฮุอัยยัสตักบิลบัยตัลมักดิสบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงใช้ให้นบีเนี่ยหันหน้าไปทางไบตุลมักดิสในตอนละหมาด นะครับฟาฟาริฮัตอัลยะฮูดยะฮูดเมื่อเห็นอย่างนั้นก็โอ้โหดีใจนี่ไงนะขนาดว่ามุฮัมมัดนะ อ้างตัวว่าเป็นรอซูลของอัลลอฮ์เนี่ยก็ยังไงยังละหมาดหันหน้าไปทางเดียวกับพวกเขาเลย นะก็คือเขาไม่เชื่ออยู่แล้วว่านบีมุฮัมมัดเนี่ยเป็นนบี นะครับนะไม่เชื่ออยู่แล้วว่านบีมุฮัมมัดเนี่ยถูกอัลลอฮ์ส่งมาเขาไม่เชื่อถ้าเขาเชื่อเขาก็ต้องเป็นมุมินแต่เขาไม่เชื่อแต่ทั้งๆที่ไม่เชื่อเนี่ยพวกเขาก็อะไรก็มีความดีใจว่าอะไรนบีเนี่ยละหมาดหันหน้าไปทางไบตุลมักดิส เหมือนกับพวกเขา นะครับนะ เสร็จแล้วยังไงต่อ ฟัสตักบะละฮารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิดาอาชะรอชะฮรอนะครับนบีก็หันหน้าละหมาดไปทางไบตุลมักดิสนี่ประมาณสิบกว่าเดือน วะกานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยุฮิบบุกิบละตะอิบรอฮีมแต่ท่านนบีเนี่ย นะครับชอบหรือรัก นะครับกิบลัตของนบีอิบรอฮีมมากกว่าก็คืออะไรคือไบตุลลอฮ์ในในมักกะฮ์ นะครับ ฟากานะยะดะอูวะยันซุรุอิลัสสมา นบีก็อะไรยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮ์ นะครับขออยู่เรื่อยๆแล้วก็มองไปบนฟ้า นะครับ นะว่าอะไรขอให้อัลลอฮ์นั้นเปลี่ยนกิบลัตให้หันหน้าไปทางไงทางมักกะฮ์สักที นะครับ ฟาอันซะลัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็เลยลงประทานอัลกุรอานนะครับอายะที่บอกว่ากอดนารอตะกอลลุบะวะจฮิกะฟิสสมาอิฟะลานุวัลลียันนะกะกิบละตันตัรฎอฮานะครับแท้จริงเรานั้นได้เห็นเจ้านั้นนะหันไปหันมา บนท้องฟ้าแปลว่าหันหน้ามองฟ้าแล้วก็อะไรนึกอยากแล้วก็ขอดุอาด้วยว่าอยากจะละหมาดเนี่ยหันกลับไปทำมักกะฮ์สักที นะฟะลานุวัลลียันนะกะกิบละตันตัรฎอฮา ดังนั้นเราก็จะจะเปลี่ยน นะเจ้าให้ผินหน้าไปยังไงยังกิบลัตที่เจ้านั้นพอใจ นะครับอายะนี้ถูกประทานลงมายาวไปถึงไหนฟาวัลลูยูฮะกุมชาตรอนะเป็นจนถึงอายะที่บอกว่าเป็นคำสั่งดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงหันหน้าไปนะตอนละหมาดไปไหนหันหน้าไปมัสยิดฮารอม นะและอันนี้แหละคือการยกเลิกคำสั่งที่บอกว่าอะไรบอกว่าหันหน้าตอนละหมาดหันหน้าไปทางไบตุลมักดิสและท่านอิบนุอับบาสก็บอกว่านี่คือการยกเลิกครั้งแรกของอะไรของอิสลามในการเรื่องการยกเลิกอายะห์อัลกุรอานโดยการประทานอีกอายะห์หนึ่งมาแล้วก็ยกเลิกคำสั่งเดิมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกว่าเพราะว่าอะไร คำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเรื่องบางเรื่องมันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เรื่องบางเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรกับมัสลาฮะกับอะไรกับผลดีที่มันจะได้ นะครับผลดีที่จะได้จากการในหันหน้าละหมาดไปทางไบตุลมักดิสนี่ก็คืออะไรได้ ได้อะไรได้การอีหม่านบางส่วนจากพวกยะฮูด นะยะฮูดเมื่อเห็นเอ้ยมุฮัมมัดนี่ก็ให้ตอนละหมาดก็หันหน้าไปทางเดียวกับพวกเราก็ให้ความสนใจในอิสลาม นะครับแล้วก็มีพวกอะไรพวกที่เป็นยะฮูดบางส่วนเนี่ยก็ก็มารับอิสลาม นะครับนี่ไงนี่คือผลประโยชน์ที่อัลลอฮ์ทรงอะไรทรง ประทานมาว่าตอนแรกๆก็หันไปทางไบตุลมักดิสก่อนนะครับเพื่อที่จะให้พวกยะฮูดเนี่ยมาสนใจมาศึกษาอันอิสลามแต่สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วก็เปลี่ยนกิบลัตตามที่นบีนะครับนบีอะไรปรารถนานะครับนบีอยากจะหันหน้ากลับมาทาง กะบะห์กลับกลับมาทางมักกะห์นะครับอัลลอฮ์ก็อะไรก็สั่งให้บรรดามุมินผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นหันหน้ากลับมาทางมักกะห์ในในเวลาละหมาด นะครับนี่คืออะไรนี่คือสิ่งที่อะไรท่านอิบนุอับบาสได้รายงานไว้ นะครับ ต่อมานะครับ อ่า ฟารตาบะมินซาลิกัลยะฮูดแต่หลังจากที่อะไรมีคำสั่งให้เปลี่ยนกิบลัตเท่านั้นแหละยะฮูดนะครับที่ยังไม่อีหม่านก็อะไรก็เกิดความสงสัย วะกอลูมาวัลลาฮุมอันกิบละติฮิมุลละตีกานูอะลัยฮาอะไรทำให้พวกเขานั้น หันหน้า กลับ ออกจากอะไรกิบละก็คืออะไรที่พวกเขาเคยละหมาดไปก็คืออะไรก็นบีเคยละหมาดหันหน้าไปทางไบตุลมักดิสแต่อยู่ๆนบีก็อะไรก็หันกลับมาทางมักกะเพราะว่าการจุด อะไรนะเขาเรียกตามแผนที่ตามภูมิศาสตร์เนี่ยนะคือมะดีนะห์เนี่ยอยู่ตรงกลาง มักกะนี่อยู่ด้านทิศใต้ไบตุลมักดิสนี่ต้องไปทางทิศเหนือนะครับก็หันจากเหนือเนี่ยหันกลับลงใต้มาเลยนะครับเพราะฉะนั้นยะฮูดก็อะไรมีความสงสัยเลยว่าอะไรทำให้มุฮัมมัดเนี่ยหันหน้ากลับมาทางอะไรมักกะ นะครับไม่หันหน้าอะไรละหมาดหันหน้าไปทางไบตุลมักดิสอย่างตอนแรกๆที่อพยพไปที่เมืองมะดีนะห์ นะครับ ฟะอันซะลัลลอฮุตะอาลานะครับและเมื่อพวกนั้นนะยะฮูดเกิดการสงสัยเอ๊ะมูฮัมหมัดนี่ยังไงกันแน่เนี่ยฮะเดี๋ยวหันไปทางนู้นเดี๋ยวหันกลับมาทางนี้ทีแรกหันไปทางเหนือนี่หันกลับมาทางใต้อีกแล้วทำไมอัลลอฮ์ก็ทรงประทานอายะนี้ลงมาว่ากุลลิลลาฮิลมัชริกิวัลมักริบ มุฮัมมัดเจ้าจงบอกออกไปจงประกาศออกไปว่าอะไรไม่ว่าจะทิศไหนไม่ว่าจะเป็นตะวันออกหรือตะวันตกมันก็ไงเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ทั้งนั้นกุลลิลลาฮิลมัชริกิวัลมักริบยะฮดีมัยยะชาอิลาซิรอติมมุสตะกีมอัลลอฮ์นั้นจะทรง นำทางให้ฮิดายะห์ ให้ทางนำกับคนที่บุคคลที่พระองค์ทรงประสงค์ ไปไหนอิลาซิรอตินมุสตะกีมนำทางไปยังหนทางอันเที่ยงตรง วะกอละฟะไอนามาตุวัลลูฟะซัมมะวะจฮุลลอฮ์แล้วก็เราบอกไปว่าไม่ว่าจะหันหน้าไปทางไหนพวกเจ้า นะ พวกเจ้าไอ้ก็จะพบกับไอ้ พระพักตร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับก็ไอ้ตรงนั้นฟะซัมมะวะจฮุลลอฮ์เนี่ยท่านอิบนุอับบาสอธิบายว่าอะไรกอละกิบละตัลลอฮิไอนามาตุวัจญิฮุชัรกอนเอากอรบา นะครับก็คือจะพบกับกิบลัตของอัลลอฮ์ทั้งนั้นแหละจะหันไปทางไหนไม่ว่าจะเป็นนะครับทางตะวันออกหรือทางตะวันตกก็ตาม นะครับ ส่วนนะครับอีกท่านหนึ่งที่อธิบายไว้ว่ากอละมุญาฮิดท่านมุญาฮิดนะครับ ก็อธิบายไว้เหมือนกับอิบนุอับบาสนั่นแหละนะครับบอกว่าอะไรฟาไอนามาตุวัลลูฟะซัมมะวะจฮุลลอฮ์คำว่าวะจฮุลลอฮ์พระพักตร์ของอัลลอฮ์นี่กอละกิบละตัลลอฮ์ คือกิบลัตของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องอันนี้คือหลักฐานอีกอันหนึ่งนะ ว่าไม่ใช่ว่าแค่เราได้ศัพท์ภาษาอาหรับ อ่านกุรอานปุ๊บเราก็แปลไปตามในศัพท์ที่เราได้เลยเพราะจริงๆแล้วอัลกุรอานถูกประทานลงมาเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีที่แล้วมันเป็นภาษาของคนเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีที่แล้วเป็นภาษาของชาวอะไรชาวกุเรช ซึ่งอาจจะมีความหมายบางอย่างที่เราไม่เข้าใจเราไม่แตกฉานเราไม่รู้ว่ามันหมายถึงอย่างนั้นด้วย นะครับนะมันหมายถึงอะไร มีความละเอียดมากกว่านั้นเช่นอะไรคำว่าอะไรวะจุฮุลลอฮ์ตรงเนี้ยนะครับท่านมุจาฮิดก็บอกว่าวะจุฮุลลอฮ์พระพักตร์ของอัลลอฮ์ตรงเนี้ยแปลว่าอะไรแปลว่ากิบลาตัลลอฮ์ไฮซุมากุนตุมฟะละกุมกิบลาตันตัสตักบิลูนะฮะไม่ว่าเจ้าจะหันไปทางไหนก็แล้วแต่ นะมันก็จะมีอะไรมีกิบลัต ที่อะไรพวกเจ้าจะต้องหันหน้าไปก็คืออะไร ก็คือ กะบะห์ นะครับนะไฟนามาตุวัลลูฟะซัมมะวะจฮัลลอฮ์เนี่ยก็คือไอ้ที่ว่านี่ก็คืออะไรคือกะบะห์หันไปเจอกิบลัตกิบลัตในที่นี้ก็คืออะไรก็คือกะบะห์นะครับ เสร็จแล้ววะกอลัลอาคารูนนะครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งรายงานจากท่านอิบนุจารีดบอกว่าอีกส่วนหนึ่งบ้านอันซะลัลลอฮุฮาซิฮิลอายะห์ กอบละไอ กอบลาอายุฟริดอลตะวัจจุอิลัลกะบะห์นะส่วนอุลามะอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วอายะเนี่ย ถูกประทานลงมาก่อนคำสั่งที่จะให้หันหน้าไปทางมัสยิดฮารอม นะครับอันนี้ก็คือก็คือมุมมองคือความเข้าใจของบรรดาอุลามะนะครับหรือนักมุฟัสซิรีนนักอธิบายอัลกุรอานที่อิหม่ามอิบนุกะซีรรวบรวมมาทั้งหมดเลยพี่น้องรวบรวมมาเพื่อให้พวกเราเนี่ยมีความรู้มีความเข้าใจว่าไอ้ได้ยินอย่างนี้ก็มีคนอธิบายอย่างนี้นะถ้าเป็นได้ยินมาอย่างนี้ก็มีคนอธิบายอย่างนี้นะเหมือนกันนะครับสำหรับเราในวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.